นะครับ มาเดือดแล้วมั้งเนี่ยพี่น้องนะครับ บู๊ย พี่น้อง เดือดแล้วครับ เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วก็เอานะครับ ซี้นใส่พี่น้องนะครับ ซี้นนะครับ หรือเนื้อนะครับ แล้วเปลี่ยนอยู่แล้วพี่น้องนะครับ เนื้อสดๆ ครับพี่น้องนะครับ ใส่นะครับ ใส่ลงไปพี่น้องนะครับ ซี้นพี่น้องนะครับ เห็นอยู่นะพี่น้องนะครับ ปิดฝาไว้พี่น้องนะครับ ให้มันเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ผักพี่น้องใส่ทีหลังเด้อพี่น้องนะครับ ผักสะแงงนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ เครื่องหอมนะครับ หอมผักชีนะครับ เริ่มเดือดแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ถ่าจะคาวเลยพี่น้องนะครับ ได้กินนะครับ คั่วแบบบ้านๆ พี่น้องนะครับ คั่วแบบบ้านๆ นะครับ ใส่ถังไว้นะพี่น้อง คั่วชายโสดนะครับ แซ่บบ่พี่น้อง ใส่บ่ ใส่ก็ใส่นะครับ ผักอีตู่สดๆ พี่น้องนะครับ ตามพ่อครัวนะครับ ไปเก็บนะครับ
มาแต่ธรรมชาติเลย
ถูกปลูกไว้บ่ มาเป็นต้นเลย
เออ ดึงมาต้นเลย
ว่าไปหลายสู่ปลูก
เออ
งามปานนี้
เขาอยู่นำโพนข้างรถอันนี้
โอ้
มาเป็นต้นเลย มาซำไว้งามขนาด
ซำไว้นานอย่างนี้ บ่ถึงเดือน
ฮอดเดือนครับ อันนี้ตัวนั้นก็มาแต่ธรรมชาติมัน
ถืกฝนเนาะ ครับ ผักสวนครัวพี่น้องนะครับ มีพริก มีบักนาวนะครับ ครบพี่น้องนะครับ
มาหลาย
บุญหลายเนาะ ผักสวนครัวฮั้วกินได้พี่น้องนะครับ ฮั้วกินบ่ได้เด้อพี่น้อง กินได้แต่ผักนะครับ นี่ก็มันแก้วพี่น้อง ใบมันแก้วก็มีนะครับ มันเทศนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกนะพี่น้องนะครับ บ่ได้ซื้อได้หาได้แลกหยังดอกพี่น้องนะครับ เบิ่งดูพี่น้องนะครับ บักนาวนะครับ ลูกใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ ห้อยโตนเอ็นเตนพี่น้อง บักนาวนะครับ อันนี้หูคนพี่น้อง โอ้ หน้าคนพี่น้อง เด้อพี่น้องนะครับ เดือดแล้วก็เอาผักลงพี่น้องนะครับ